เอาเถอะ ไม่ว่าเขาจะถามด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ฉันก็คิดว่าฉันจะตอบในสิ่งที่เป็นความจริงไปก็แล้วกัน คนที่ฉันชอบน่ะ ไม่ใช่ BM หรอก
เธอมีคนชอบเหรอ
ก็ไม่เชิงอ่ะ
ใครอ่ะ
นายอย่ารู้เลย ถึงรู้ไปเขาก็ไม่ได้ชอบฉันอยู่ดี
แล้วเธอรู้ได้ไงอ่ะ เธอไปถามเขาแล้วเหรอ
ฉันเป็นผู้หญิงนะ ฉันจะไปถามเขาได้ยังไงล่ะ ว่าแต่ นายอยากรู้ไปทำไมอ่ะ รู้ไป นายจะช่วยฉันจีบเขาอย่างนั้นเหรอ
มันธุระอะไรของฉัน ที่ฉันจะช่วยเธอ วางแผนจีบผู้ชายคนนั้น
เอ้า ก็เห็นถามมาซะละเอียดยิบเลย ว่าแต่ อยู่ๆมาถามฉันอย่างเงี้ย ฉันก็อายไปนะรู้ไหม
เดี๋ยวนี้เธอกล้าขึ้นเสียงกับฉันแล้วเหรอ?